พี่น้องผู้ประสบภัยอำเภอเสนาไม่ต้องกังวลใจ ทีมงานปทุมต้องรอดมาแล้ว มาแล้ว ทันทีที่เราได้รับข่าวว่าพวกท่านกำลังเดือดร้อน ทีมงานปทุมต้องรอดผนึกกำลังจิตอาสารวบรวมถุงยังชีพน้ำดื่มข้าวสารอาหารแห้ง
นะโมนะโมตั้งนะโมนะมันโกจริงๆตั้งนะโมนะมันโก
จำนวนมากมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
พุทโธ
ที่กำลัง ตกทุกข์ได้ยาก
ธัมโม
ปทุมต้องรอดประชาชนทุกคนต้องรอด
ตื่นตอนเช้าออกบิณฑบาตโปรดโยมญาติทั้งไกลและไกลบิณฑบาตโดยมอเตอร์ไซค์บิดจนมิดไม่ละสะ
โควิดสิบเก้า ไม่ทันจะผ่านพ้น น้ำท่วมสร้างความทุกข์ทรมานให้พี่น้องประชาชน ทีมงานปทุมต้องรอด
ยามาฮ่าซื้อมารุ่นใหม่เอาบาตรใส่ไว้ในตะแกรงหน้าลูกศิษย์ซ้อนท้ายโทษใครจะว่าให้มันนะมาช่วย
ไม่เคยทอดทิ้งพี่น้องประชาชนในทุกจังหวัด รวบรวมพลังจิตอาสา บรรจุถุงยางชีพมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนถึงที่ ไม่ต้องกังวลใจพวกเรามาแล้ว มาแล้ว
ฉันตอนเช้าแล้วเข้ากุฏิรออีกหน่อยสิแล้วค่อยลุกกินเพลเก็บมาม่าไว้กินตอนเย็นดึกดึกก็เล่นอ่ะเย็นตาโฟ
ขออภัยผู้ใช้รถใช้ถนนทุกท่าน ทีมงานปทุมต้องรอด
ว่าดื่มสุรากล่าวหากันได้พระองค์ไหนวัดใดกันเนี่ยพูดอย่างนี้เห็นทีต้องเคลียร์เพราะในย่านเนี้ยมีแต่เบียร์โอ้โห
กำลังเคลื่อนขบวน ไปช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบภัยอยุธยา หากท่านต้องการบริจาคสิ่งของเพิ่มเติมให้กับทีมงาน เพื่อนำไปส่งต่อกับผู้ประสบภัย ติดต่อเราได้ที่เพจปทุมต้องรอด
บอกสักนิดคนที่คิดจะบวชถ้ายังไม่ละก็อย่าริมาอวดบทคาถาไม่ท่องไม่สวดก็อย่ามาบวชให้มันเสียนะโม นะโม